อือหือหวานเดี๋ยวนะ ปุ๊บนี่เห็นไหมกรอบมาก
อันนี้กุ้งนะครับกุ้งแห้ง
กุ้งกุ้งแห้ง สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้เอาวัตถุดิบอะไรมาเลยเดี๋ยวเราไปชวนพ่อหาวัตถุดิบจากจากในสวนของเรานั่นแหละจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็พ่อจะทำเมนูอะไรไปติดตามกันครับไป อันนี้ไม่รู้ไม่รู้พ่ออยู่ไหนครับผมคิดว่าพ่อน่าจะอยู่ที่สวนนะ พ่อ โอ้นู่นนู่นในสวนครับนี่ก่อไฟไว้ละ โอ้ ฟืนจะมอดหมดแล้วครับเดี๋ยวเอาฟืนออกหน่อยเดี๋ยวค่อยมาก่อใหม่นะครับตามมาครับตามมาตามมา นี่นี่ โอ้โหแปลงถั่วของเราครับ โอ้พ่ออยู่ในสวนถั่วพูอ่ะเห็นไหมครับตรงสูงๆอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันต้น มะเขือมื่นนะเขาเรียกมะเขือมื่นหรือกระเจี๊ยบเขียวนะครับยังไม่ออกลูกเลยต้นใหญ่มากถั่วฝักยาวอ้วนไหมอ้วนดีมากคุณผู้ชมดูดิ อันนี้มันปลอดสารนะครับ กินให้ดู หักกันปุ๊บนี่ดูดิ อือหือ หวาน แต่ถ้าใครไม่ชอบอาจจะเป็นเขียว อร่อย ไปหาพ่อดีกว่า ตามเข้ามาครับ อืม คุณผู้ชมดูนี่ อันนี้เป็นยอดอ่าถั่วพูนะ ยอดมันเยอะมากดูดิมองขึ้นไปอ่ะเหมือนกับเป็นป่าเลยพ่ออยู่ไหนเนี่ย นู่นอยู่ไหนนู่น นู่นไป อันนี้ผมเดินเดินเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอ้ย
โอ้กำลังลืมหรอกเนี่ย
เร็วๆคุณผู้ชมเร็วๆได้ไหม
ลืมหรอกอะ
เอ้ย โอ้นี่มันเดินเข้าอย่างนี้ได้เลยนะ
อะไรกัน
ถ้ามันถ้ามันมีลูกมันจะห้อยลงมาอย่างนี้ไหมพ่อ
อืมเดี๋ยวให้อีกอะ
นี่คุณผู้ชมมองดูข้างบนอ่ะเหมือนเป็นหลังคาเลยอ่ะ เย็นๆเลยครับ
อยู่ดูดูโดนแดดนี่
อืมอยู่ในไม่ตัวอ้าวพ่อ
โหผมนะ
ถั่ว ผมซื้อมาจากร้าน
มันได้นะสวนอะไรกันนี่
นะซื้อมาข้างไหน
อืม หรอกอืม
กรอบมากหวาน เย็นนะพ่อ
ยังอ่ะ อันนี้อะไรอย่างมะ
ฮะ
วัตถุดิบอ่ะปะเนี่ย
วันนี้ไม่ได้อะไรมาพ่อ
เออ
นี่ผมว่าวันเนี้ยจะให้พ่อเอาวัตถุดิบในสวนนั่นแหละทำอาหารเรามีถั่วฝักยาว
โถผักยาวมะ
แล้วก็อะไรนะ
มะเขือมื่น
มะเขือเม่นกระเจี๊ยบเขียว
อืม ยอดนั่นอะ
แล้วก็
มันอะยอดมันอะ
ยอดมันพ่อจะทำเมนูอะไรพ่อ
อย่างเงี้ยอะไรกันฮะ
ไม่มีเนื้อไม่มีปลาเลย
มันมีเนื้อมีปลาใช่ยังอ่ะ
ทำอะไร
งานกว่า ต้องโจดีว่า
จอเหรอ
อืมโจเอาอะโจโจรวมอ่ะ
จอผักรวมเนาะ
อืม
โอเคครับได้เมนูแล้ว
มันต้องโจอะ
จอผักรวม ผักรวมจากสวนครัวป่าไผ่นะครับ
โจผักรวม อืมเลย
วันนี้ไม่มีเนื้อไม่มีปลาไม่ได้กินเจนะครับไม่ได้เอามา
ไม่มี อยู่นี่ก็เก็บในสวนแล้วก็ไล่อยู่
โอเค
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาชีวิตรอดจากผักในสวนนี่แหละเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่เมนูที่พ่อคิดก็คือจอผักรวม
จอจอผักรวม
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับขั้นแรกเราก็ไปหาผักกันก่อนไป
เราไปเก็บผักกันเนาะ
ไปพ่อไปไหนเนี่ย
เอาเลยนะ
ออกไปนี่เลยเนาะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราเข้าทางนู้นนะครับแต่เราออก <laughs> ออกได้หมดเลยนะถ้าทำสูงอีกหน่อยนี่แบบเดินสบายเลยเนาะแต่นี่มันเตี้ยหน่อย
ได้ก่ะ
แต่ข้างล่างนี่เย็นมากคุณผู้ชม
ทำทำ
เดี๋ยวปีหน้าไหมพ่อทำแบบเป็นเป็นสูงๆเลยไหม
เปลี่ยนตึ้ง อืม
ทำแบบเหมือนทางเดินนะพ่อเหมือนที่เราไปเที่ยวสวนเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นทางเดินโอ้ยน่าจะดีนะเดี๋ยวรอแก้มือปีหน้ายังไงก็ติดตามมันต่อไปนะครับผม
อืมได้ก่ะ
วัตถุดิบวันนี้ครับผม ตามมา นี่คุณผู้ชมมาดูนี่ก่อน นี่ หอมแขกเราอะ เฮ้ยมันได้แล้วเนี่ยพ่อจริงๆต้องดึงออกแล้วเนาะเนี่ย
<laughs> มันไปใส่ยา นึงอ่ะ
นี่ได้นะคุณผู้ชมเนี่ย
เจ็บไปแล้วนะ
เนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ย ได้หมดแล้วนะครับเนี่ยไปใส่ใส่นี่ไว้ดีกว่า ปึ๊บ อ่านี่นี่ไงมะเขือมึน
คือมือน่ะ
นี่
นี่นะครับ
นี่สวยๆเลย เอาที่อ่อนๆเนี่ยเนาะอันนี้มันแก่แล้วพ่อ
อืมจีระมาเอาละ
เอาแดนอ่อนเนี่ยนะอืมอันนี้
เออได้กะได้ได้ได้อะไรอยู่
มันล้มอ่ะดูดิต้นมันสูงมากมันโดนลมแล้วมันล้ม อันนี้ได้อยู่นะพ่อเนาะ
ได้กะ
อ่อนอยู่
อืม
เอาเลยพ่ออันที่อ่อนๆอ่ะ อันนี้ก็ล้มลงมาอีกดูดิ
รวมละ
เอาข้อเลือกเอาที่อ่อนๆอ่ะ
อืม อ่อนนะกะ นี่ นี่กี่แล้วเนี่ย
แก่แล้ว อ๋อนี่เขาแก่แล้วเหรอพ่อเนี่ย
อืมเริ่มมันละ
อันนี้เริ่มแก่แล้วเหรออันนี้อ่อนอยู่
อ่อนอยู่
อ่อนอยู่
อืม
นี่ เยอะแล้วมั้ง
พอละมาคือมือนะไปไปมาถู
เยอะแล้วเนาะ ไป
ไปถูถูข้างยาว
นี่เมื่อกี้ถ่ายให้คุณผู้ชมดูแล้วมันยังไม่ออกลูกนะไปหาถั่วฝักยาวครับ
อืมนี่ อืมนี่นี่ข้างยาวนี่
ถั่วฝักยาวเราก็เริ่มแก่บ้างแล้วนะครับอันนี้มันแก่แล้วเราจะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ
นี่นี่นี่ในหมอกขนาดนะครับนี่
นี่
นี่ นี่
อ๋อยังไม่แก่เออนี่กำลังสวยเลยอันนี้กำลังอ่อน
เออนี่นี่สวยแล้วนี่นี่
เอาเลยพ่อเอาเลยนี่โอ้นี่กำลัง หมอเลย
อืม
นี่เอาเลยพ่อเอา นี่อ่อนเลย ถ้าอ่อนๆนี้เอาไปตำ
อืมทำก็ได้
ตำนี่สุดยอดปึ๊บ ปึ๊บอืม นี่ก็ได้ถั่วกับกระเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวเราไปหายอดมันต่อครับไปนี่แหละครับผักมันยอดมันเก็บยังไงพ่อเอาประมาณไหน
นี่ขอขอยอดนี่ก่ะนี่อีกอ่ะ
เด็ดเอายอดมันนะ
อืมอีกอ่ะ
อืม
นี่เห็นไหมมานี่
โอ้อ่อนๆเลยนี่คุณผู้ชม
โอ้นี่มองนะ
เอางี้เลยเหรอพ่อเอาหมดนี้เลยเหรอ
เอออันก่ะ
นี่นะ
เออมานะ
อืมนี่
นี่
นี่มียางด้วย มันยอดมันตัวเนี้ยถ้าใครจำได้นะเป็นมันม่วงที่เรามาปลูก
<laughs> มันสีม่วง
มันม่วงที่เรามาปลูกปีก่อนอ่ะใครเคยติดตามนะครับนะจริงๆเราปลูกแถวนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นแปลงของมันฝรั่งแล้วทีเนี้ยเราเอาก็เอามันเนี่ยแหละมันมันม่วงเนี่ยแหละเอาก้าเอาต้นมันอะมาปลูกแทนตรงแปลงเนี้ยฝนมันตกมันได้กินน้ำดีนะครับยอดมันก็เลยแบบ
อืม เท่ากัน
เยอะเนี่ยยอดมันนี่มันกินได้นะดูคุณผู้ชมนี่ ยอดอ่อนๆนี่เลยเอาเลยเอาเนี่ย
อืม
มันอ่อนนะเนี่ยเหมือนเหมือนมันจะแก่นะแต่มันเด็ดแล้วปึ๊กอย่างนี้เลยนี่ดูนะ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมกรอบมาก ปึ๊บนี่โอ้โห แล้วมันจะมีหัวไหมพ่อเนี่ย
มีกะ
มีอยู่เนาะ
มีกะ
เราจะขุดช่วงไหน
อืมช่วงหนาวกะ
หัวหน้าหนาวเนาะ
หนาว
เดี๋ยวหน้าหนาวเราจะขุดแล้วก็ไว้เผานะเราติดตามนะครับ
อืม พอแล้วกะ
อ๋อเนาะ
อืมไม่รู้
นี่ ได้เนี่ย เรียบร้อยวัตถุดิบของเรามีสามอย่างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างอะไรคุณผู้ชมรู้ไหม <laughs> มาเทดูผักแล้วครับ นี่ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้พ่อแนะนำเครื่องก่อนครับเครื่องมีอะไรบ้างพ่อแนะนำหน่อย
เครื่องมันนะครับผมเกลือชะโรดหอมขาวมะเขือส้มพริกแห้งน้ำมันนะครับมะขามนะครับผักที่เขาเก็บมารวมกันนะครับ
มี
สามอย่าง
มีผักมันเนาะ
ครับ
ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือมื่น
อืม ครับ
ต่อไปล้างผักก่อนนะพ่อเนาะ
ครับต่อไปล้างผักก่อน เตรียมไว้นี่ก่อนไปเก็บหม้อ ผักก่อน
เอาตั้งหม้อแกงกันเหรอ
อืมตั้งหม้อแกงก่อน
โอเคครับไป
นี่ครับกระทะลงเตาแล้วครับผม มะขามมะขาม
มะขามเนาะใส่เลยเหรอพ่อ
เชิญเลย
นี่ครับหักเป็นสามชิ้นครับ ปรุงรสเลย
ปรุงรสเลยเกลือนะครับนี่
เกลือครับผม
ชูรสนะครับ
ตามด้วย
ตามด้วยมะเขือส้มนะครับ
มะเขือส้มหรือมะเขือเทศนะครับ ใส่ไปตอนน้ำเย็นๆอย่างนี้เลยนะครับน้ำยังไม่ร้อนนะครับผม
ปิดฝาไว้นะครับผม
ปิดฝาไปเลยเนาะ ต่อไปเราก็เตรียมผักเนาะ
เตรียมผัก
โอเคครับไปไปเตรียมผักกันครับคุณผู้ชม ยอดยอดผักมันนะครับ
ผักมันนะครับ
ยอดมัน ผักมันก็คือยอดมันนี่แหละครับ อ๋อก้านนี่เราด้วยเหรอพ่อ
เอากะ
อืม
หนุ่มรู้นะ
มันหนุ่มเนาะมันมันอ่อนอยู่ครับเนี่ยมันมันอ่อนกินได้อยู่
อืมกินได้รู้
โอเค ถั่วก็เด็ดหัวเด็ดหาง กรอบมากเลยคุณผู้ชมฟังโดยเสียงดิกึบ กึบนี่ นี่นะครับถั่ว ลองมะเขือมื่นหน่อยมะเขือมื่นนี่ก็ต้องใช้มีดนะครับ เด็ดไม่ได้มะเขือมื่นนี่นะ วันนี้เมนูอร่อยแน่นอนครับ ผักสดๆจากสวนครับคุณผู้ชมที่สำคัญนี่ก็คือ ปลอดสาร
อืมปลอดสาร
ปลอดสารพิษถ้าใครจำได้ผักจอมันมีครั้งหนึ่งที่เราเคยไปทำมาเพราะจออะไรที่ในนาจอผักบุ้ง
ทำ อ๋อผักบุ้ง
นะก็จอแบบง่ายๆนะอร่อยนะ
อืมอืมอะไรกัน
บางคนว่าทำมั่วเปล่าจอทำไมทำใส่เครื่องปรุงแค่นั้นไม่ได้มั่วนะคุณผู้ชมวันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันเครื่องปรุงก็เกลือชูรสแต่วันนี้ไม่มีขมิ้นนะ
โอ้ อืมไม่ของง่าย อืม ไม่มี
จอผักนี่ใส่ขมิ้นได้ไหม
วันไหนไม่อะไรไม่ โอ้มันมารับกินกินไม่เข้ากัน
กินไม่เข้ากินไม่เข้าเอาเงียบพอเอามือรองเงี้ยเหรอเงี้ยนะ
เออนี่แหละ คมหน่อย
อืมโหคมมากเลยคุณผู้ชมดูนะ อืม อันนี้ทิ้งครับ ปึ๊บนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูหม้อหม้อแกงเราดีกว่า
อืม
มันเดือดมากนะครับ
เปรียบเทียบนั่น
ผมบอกเลยว่าเตาเรามันมันร้อนมากเดี๋ยวเปิดดูกันนะดิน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 ปุ๊บอืมดูดิ เห็นไหมครับมะขามกับมะเขือเทศอ่ะมันเริ่มเอาความเปรี้ยวมันออกมานะครับก็คือมันเปรี้ยวๆเนี่ยแหละคุณผู้ชมเรียกว่าจอนะอันนี้ก็ต้มไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเตรียมผักแล้วนะครับเสร็จหรือยังพ่อ
อืมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะน้ำแกงเราก็ผมว่าน่าจะเปรี้ยวได้ที่แล้วล่ะทำอะไรต่อ
มันไปใส่น้ำมันแล้วกัน
ไปไปใส่ในหม้อครับคุณผู้ชมนี่
น้ำมันแกงแล้วกัน
ปึ๊บ
โอ้ไรจีละ
ใส่แล้วเนาะ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่แล้วครับนี่ ตอนนี้ผมใส่ผักนะครับ ใส่หมดเลยนะพ่อเนาะ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
น้ำไม่น้อยหรอพ่อใส่น้ำไปไหมอ๋อน้ำจากผักอีกไง
อืมน้ำพักออกอยู่ออกอยู่
น้ำจากผักผักเนี่ยถ้าเราล้างคุณผู้ชมมันจะมีน้ำนะพ่อเนาะ
อืมนี่น้ำ
โอเค
อืมสีผาไว้
ฝาไว้ครับ ง่ายมากเมนูนี้ผมยอมรับว่าง่ายแต่รสชาติ
อืม อร่อย
อร่อยผมก็ยืนยันอร่อยไม่ใช่ผมไม่เคยกินนะเคยกินแล้วจอผักนะครับ
นี่นะนะ อืม
เครื่องปรุงมีเกลือชูรส
เกลือชูรส
ไอ้ที่ทำให้เปรี้ยวก็มีมะขาม
มะขาม
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเออมะเขือส้มมะเขือเทศ
มะเขือส้ม มะเขือส้มมันอืมนั่นเนาะ
แต่มันจะมีกระเทียมอะไรเงี้ยเราติดตามนะครับเราจะทำอะไรกับกระเทียมแล้วก็มีพริกแห้ง
อืมพริกแห้ง
อันนี้ก็รออีกหน่อย
หน่อยหน่อย
ผมว่าอีกแป๊บเดียวมั้ง
แป๊บเดียวสิบนาทีเนี่ยสิบนาทีเช้า
สิบนาทีเนาะ ห้านาทีสิบนาทีอ่ะ
อืมอันน่ะ
โอเคเดี๋ยวมาติดตามมันครับผม ดูไอครับโอ้ยมันร้อนมากเลยครับอันนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก สิบนาทีแล้วนะครับผมพ่อ ไปได้แล้วผมว่านะ
อืม
มามาดมกินดิ
อืม
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เออ กลิ่นเลือดมันออกอันนี้
กินยอดมันกินยอดมัน เปิดดูหน่อยครับ
โอ้
โอ้ยดูไอคุณผู้ชม
โอ้
อื
อืม
อดูดิ
โอ้ได้ละนี่ได้ละนี่
ได้เนาะ
อืมได้ละทุกละ
นี่เรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวเรานำใส่ถ้วยครับ ไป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  หมดไหมพ่อเนี่ย
พอกะ
หมดอยู่เนาะ
ถ้วยใหญ่แล้วคนนี้
ตึ๊บ ดูครับ จอผักครับจอผักรวมครับผม เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
อืม ตั้งหม้อลงไปแล้วครับใส่น้ำมันลงไปนะครับ
จอผักแล้วครับไอ้นี่พวยพุ่งเลย ใส่เลยนะ
ใส่เลย
อะไรครับ หอมมากเลยคุณผู้ชม
นี่นี่ได้แล้วครับผมนี่
ได้แล้วครับ
กลิ่นหอมมากเลยครับ
ไปต่อไปครับผม โอ้โหนี่ครับเทใส่จอผักของเราเลยครับผม
พี่ครับอันนี้กุ้งนะครับกุ้งแห้ง
กุ้งกุ้งแห้งไงพริกขั่วเนี่ยนึกถึงเนื้อส้ม
อืมเนื้อส้ม
เนื้อส้มแล้วก็จอผัก
ตัวผักเนี่ย
จอผักกาดก็ได้หรือว่ากินกับอะไรนะข้าวกันจีน
เออนี่นะครับได้แล้วครับผม
แล้วเนาะ
นี่ครับ
จอผักรวมสูตรครัวป่าไผ่นะครับเอาละครับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวพ่อจะทำการชิมนะครับกลิ่นหอมมากเลยอะ
อืมครับ
อะไรพ่อระวังร้อนนะมะเขือมึนมะเขือมึน
ก็มื่นนี่ครับ
อืม
ลองชิมนะครับ
อะไรครับคำแรกครับผม อืม เป็นไงบ้างครับ จอผักรวมสูตรครัวป่าไผ่ครับผม
อีกาโมขนาด
อีกาโมขนาด
อีกาอีกาโมขนาด
อื
เอาสุดยอดนะครับ
มสุดยอด
โอ้ย
น้ำเป็นไงพ่อลองซดน้ำดีๆหน่อยดิ
โอ้โหน้ำมันเนี่ย หวานขนาดเนอะ
หวานนะ
หวานแล้วก็กลิ่นยอดมันอ่ะ
อ๋อโอ้มันเออยอดมันมันจะออกหวานๆนะ
เอ อยอดมันมีกลิ่นนะ กลิ่น
แล้วมันมันเปรี้ยวไหมเปรี้ยวมากไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวน้อยหน่อยเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวนิดหน่อยนะ จอผักมันก็ต้องเปรี้ยวหน่อยนะครับ นี่
อืมกลิ่นถูกไหม
อืม กินถั่ว
กลิ่นน้ำที่เขาเคี่ยวเนี่ยหอมหอมเนี่ย
อ๋อกระเทียมเจียว
เออเนี่ย
อืมเอายอดมันหน่อยพ่อยอดมันหน่อย นี่มาชิมยอดมันหน่อยครับ
นี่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 ยอดมันนี่
อืมนี่
นี่
อืมนี่เลยยอดมันอ่อนๆเลยเนี่ย
อืมมันมีกลิ่นของมันเนอะ
อืม มีกลิ่นยอดมันนี่มีกลิ่นอยู่แล้วครับ อีกสักคำหนึ่งนะครับ สดน้ำ
อ่ะโอ้เหมาะ
เดี๋ยวผมนั่งกินกับพ่อนะหิวแล้วครับผม ไปกินข้าวกันครับคุณผู้ชมไอ้คำหนึ่งพ่ออีกคำหนึ่ง อืมพริกด้วยพ่อพริกด้วย เข้ามากเลยพริกขั่วเนี่ย อือหือมันหอมนะพ่อเนาะ มากินข้าวนะครับคุณผู้ชมหิวแล้วครับมากินจอผักกันนะครับ ผมชอบมากจอผักง่ายๆแต่อร่อยนะครับนี่คุณผู้ชมเข้ามาใกล้ๆครับมาดูน้ำแกงกัน นี่ดู
อืม
น้ำแกงที่มันออกแดงๆเนี่ย
อืม
ก็คือน้ำยอดมัน
หยดหยดมัน
นี่ครับมาผมซดน้ำกันเลยครับ
ได้
จริงตามที่บอกเลยมันจะ
อืม
กลิ่นไอยอดมันนะมันจะมีฝาดๆหน่อยนะ
อืมผัด
แล้วก็มีความหวานนี่คือเป็นรสชาติของยอดมันเลยนะครับ
นั่น
อร่อยผมชอบมาก
หยดมันเนี่ยมันมีกลิ่นของมันนะ
มัน อืมขมนิดๆอ่ะขมก็ไม่ใช่ครับมันจะขมหวานนะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนิดเดียวความขมของมันนี่ครับ
ประมาณ
มา กินข้าวสวยครับวันนี้ นี่มาใกล้ๆเลย อืม นี่ครับ อืม อืมพ่อ พริก ไม่อยากกินอีกชากินพริกไหมมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
อืม เข้ากันเนอะอืม
หอม
อืม
หอมมาก พริก
อืมที่ที่ที่เลยนะ
พริกทอดเนี่ย
กับผักโจรอ่ะมันเข้ากันดีขนาด
เข้ามากอืม อืม อืม อืมครับ เดี๋ยว อืมมาครับ อืม อืม น้ำเจียวเข้ามากเลยอ่ะ
อืมเข้ากัน
สุดยอด อืม ง่ายๆเมนูนี้ผมว่าง่ายจริงเครื่องปรุงมีแค่เกลือชูรสคุณผู้ชม
อืมง่ายอันนี้นะ ก็เดี๋ยวว่าอร่อยเนอะ
อืมอร่อย นี่พริก ผมดมเอาพอละ หอม <laughs> มาครับ เอางี้เลยไหมเนี่ย ไม่ค่อยร้อนแล้วครับมากินผักเยอะๆครับดี
อืม
อืม อืม อืม แข็งๆนึกว่าอะไรมะขาม
อืมอืมนิดหน่อย
เจอเม็ดมะขามด้วย อืม อร่อย จอผัก อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ อืม โอ้เยอะเลยอ่ะ
อืม
ถั่วสดๆอ่ะนี่ถั่ว ไม่สดแล้วล่ะต้มแล้ว
อืมพี่ได้ออกกันเนาะ
อืม
อืมนี่ก่ะนี่ มะเขือมุ่น
อืม ขอใช้มือนะครับ
อืมนี่นี่นี่มะขามอ่ะ
มะขามเมื่อกี้ผมกินโดนเนี่ยแหละ เนี่ย
ทิ้งไว้นี่
อืมถั่ว อืม ซดน้ำเนี่ยผมชอบมากเลยอ่ะ อืม มันจะมีกลิ่นของกระเทียมเจียวครับเข้ามาก
อืม
อืม
วันนี้ เอาง่ายๆเนาะ
อืม
ต้องไปโชว์ไก่
อืม
กินของชวดๆของท่าโชวนนี่
ใช่
เพราะว่านี่ก็อร่อยอยู่นะเนี่ยอืม
ร้อย
ถ้าบ้านพบกินได้เหมือนกันเนอะไหนคาบได้มาเอานะ
อร่อยอยู่แต่กินบ่อยไม่ได้ ถ้ากินบ่อยเริ่มไม่อร่อยละ อืมเฮ้ยเราน่าจะใส่กระเทียมเยอะๆเพราะอร่อยหอมมากเนี่ยเจียวสักกระทะหนึ่งอ่ะ
อืมอืม โอ้ นักกันไป
<laughs> มันเยอะเกินอ่ะ
อืม
อืม อืม
พี่นี่ก็ แล้วก็เพชรกำน้อยกำน้อยเนอะ
ใช่
เพชรตีมัน ขึ้นวัวในพริกขี้หนู
อ๋อพี่หนุ่มเผ็ดเร็ว
เออ อันนี้มันแต่พริกขี้หนูเนี่ย
พริกชี้ฟ้า
อืม
รสชาติมันก็เปรี้ยวๆแล้วก็ ผักเนี่ยมันจะมีความหวานในตัวของมันอย่างถั่วฝักยาวมันก็จะหวานหวานหน่อย
อืม
มันเนี่ยก็หวานแล้วก็จะมีความฝาดนิดนึงนิดเดียวความฝาดแล้วก็ขมนิดผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันต้องลองกินดูยอดมันอ่ะ
เอา <coughs> ดูลงไปกำเดียวน้ำปากเข้าในหวานละ อืม
ใช่
อืมจะผัดเต้นนะเนาะ
อืม จริงๆจอผักเนี่ยครับ ใช้มะเขือเทศลูกเล็กอ่ะถ้ามะเขือเทศลูกเล็กอะครับไม่ต้องใช้มะขามเพราะอันนั้นมันเปรี้ยวแต่มะเขือเทศลูกใหญ่เงี้ยมันไม่เปรี้ยวนะครับ
อืมนั่นนั่น มันมันเปรี้ยวเนาะ
ต้องใช้มะขามอืม
จะน้อยนะ
แกนเล็ก อืม สดๆอืม คุณผู้ชม อืม
เปิดมาค้ามในมาล้ำบ่ น้องน้องน้องกินกลับละมามาแค่ล้ำเลย
เปลือกมะขาม อืม ถ้าผมกินพริกได้นะผมกินหมดแล้วเนี่ย
ถ้าคนมากินอะไรบ้าอะไรก็ไรอะ มันแบบเพี้ยรู้
ฮะ
อืม
อืม อืม อืม
วันนี้เต็มตีนะ
อร่อย
เพื่อนมาเล่นมาเล่นเชียงมดอ่ะ
อืม ให้สดน้ำร้อนๆอ่ะสะใจครับ
อืม กระเทียมเปาะเหมาละส้ม
นะพ่อกินมะเขือเทศได้หมดเหรอ
อืมอืมพอเหมา ลูกกินเด้อ
ผมอยากผิวเงี้ยเพราะถ้ากินมะเขือเทศจะผิวขาว
เออเอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่เอากลัวขาว
อืม
อืม อืม น้ำอ่ะ
อืม เอามามา อืม
อืม
อ้าวพอละครับมีแล้ว
อืมเอาแต่น้ำเอาผมปิดท้ายน้ำอีกหน่อย
เอาเลย
นี่ครับ
อืมอร่อยด้วยเนี่ย
น้ำมันร้ายครับ
อืม สุดยอด
อืม วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเนาะ
ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับจอผักรวมนะครับ
สุดครัวป่าไผ่ครับผม